กำลังอ่านหนังสืออยู่
ครับผมโทษนะครับผมเป็นนักธุรกิจอิสระเก่าที่นี่ทุกบ้านผมส่งขนมผมได้ร่วมประกอบผมเขามาดูแต่บอสไปพุ่นเอียงก็ฮ่องกงผมมาดู ผมมาดูอีหลี
จะมาอย่างมาดูไม่ถึง
ขายขนมรอบเนี่ยผมนักธุรกิจอิสระไว้ขนมนั่นผมเลยมาร่วมกรอบแม่บอส ที่เขาสั่งในเฟซมันบอกครับ วันนี้ผมมาจากนอกผมติดโควิดผมกับพอโควิดผมไปอยู่ข้างนอก20 กว่าปี
ผมบอกนอก
ครับผมได้ซีภาษาผมมักหมอลำติดต่อติดตามตาพ่อเจ้าพ่อจะส่งกันแล้วก็แก่มากมากผมก็มันทาสลา วันนี้ตลกผมมักไอ้ไส้โอ้ยผมมักผมเลยมักตลก มักแห้งมานี่ผมไปอยู่เกาหลี13ผมติดตามบอสโจตลอดโบยโบยเขาผมยอด สุดยอดของพอสงกรานต์เฮ็ดได้เสียไอ้คือภาษาได้ดีแท้ เกาหลีโอ้ยผมบริหารเนี่ยสุดยอดเลยผมยอมไอ้ลี จอยคืออัจฉริยะหมอลำสุดยอดที่บริหารพี่นาเป็นตาไปเท่าผมคนมาทาสลาผมไม่อยากไปอื่นผมอยากมาหาไอ้ แต่ผมเล่นตลกร้องเพลงก็ได้แต่งเพลงก็ได้ความรู้สามารถผมหลายอะไรที่ภาษาผมเลยมาหาไอ้ลีตลกแล้วผมเล่นใกล้ไส้เลยก็
ร้องเพลงกันเอาเก้าอี้
เพลงผม
เก้าอี้นั่งหันก็ได้
ผมร้องเพลงผมยังได้แต่ปีนมนแค่ไหนฟังกับบ่
ฮะ
ปีนมนแค่ไหนฟังผมปีนได้ท่อนฮุก
ปีนบนแค้นแบบนี้อีกเดี๋ยวเก้าอี้เอานะ
อยากฟังเลยเสียงผมแห้งๆ อันนี้เหลือ 10%
แสดงว่าได้หน่อยเสริมน้ำแล้วไม่ถึงมือคนทาสลา
ครับบรรทัดสลาทะเดือนี่เพียผมเรียนบรรทัดสลา ผมเรียนบรรทัดเดือผมไปเรียนสารคามผิดผมปอง
อ๋อปอง
เดี๋ยวนี้ผมสมองทะลุผมคือเตียงพี่ไหนบริโนอนแต่งนั่นแหละผมเตียงในเมือดเมีย
โอ้
เรื่องหวานเรื่องอย่างมันเพื่อชีวิตใจทุกรุ่นผมโมเตียงแล้วน้ำตาลีจีโมล่างผมแต่งผมมันไปยังไงผมอยากมาให้อ้าย ไอ้โอ้ดาราผมมาคนอีสานได้ก็ไอ้ผมกับพี่ก็ได้ผมให้เกียรติเนาะ
โอ้ผม
โอ้ยโจลูกผมมาเลยโจคนรูปรอตาโลโลโกโก้ผมมาข้างไหนรอก็รอโอ้ยบริหารงานสุดยอดเลยผมย่อมนี่ละเบอร์หนึ่งมันแพง ก่อนผมก็บอกห้อง คนแต่งเพลงก็ต้องก่อนผมเรียนก่อนชีวาบางสุนทรภู มาแก่เนี่ย โอ้ยเขาดังยังไงผมมีสุแนวเจ้าแบบไหนนะผมเนี่ย หมอลำเพิ่นก่อนจริงๆผมมีจุดๆนี่แต่ว่าลึกๆลำเพลินลำเพลินลำจริง นี่ผมลำบ่เก่งผมคือลำเป็นมือผมคือแต่งได้แม่ผมฟังหลายไม่ได้ ตลกเลยผมมากหลายผมจากฟันกับผมหม่ำไปเลยเอากันว่าผมสมองผมลึกล้ำ
อยากฟัดกันครับลุง
จากความไล่มาเราเพลงยังผมมาแต่งเพลงผมมาเดี๋ยวผมเปลี่ยนแค่เลยมา เมื่อบุญอดผมเมียอยู่ ผมอีกเส้นหลายพดมันไปของผมดิมันไปเองได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
ผมอยากขากูเลยหมองผมเร็วๆนะ เพราะผมเตรียมเลยสดๆมองผมมองปั๊บปั๊บปั๊บไปเลยมองปั๊บปั๊บปั๊บไม่ใช่นะ ปั๊บปั๊บเพลงผมจีบผมปั๊บปั๊บ แล้วผมแต่งได้ต้องใช่แม่งผม มันก็มองผมย่ำสีหวานผมโอ้ยหวานเพลง ไอ้ผมอยากให้ไอ้เก่าผมนะเพราะเจ้าสิเก่าเจ้าสิถีบเจ้าสิทูแล้วแต่เจ้าสิดัน แล้วผมมันคือหลายเนี่ย ผมคนกว่าเพื่อคุณสูงกันผมอยากคนหวานเนาะเพลงน้ำบางผมแต่งให้หลายบ้านบ้านผมมันตาตาผมแต่งหวานหวาน หวานเจ็บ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 เลยแซ่บแซ่บไปแซ่บแซ่บ แซ่บสุดๆลุดโลกไปเลยไอ้ คือลุดทะลุจักรวาลไอ้เป็นคนทะลุจักรวาลคุ้มเลยหมดดิ บ่อยทำแพ้ผมไม่ได้แซงไงผมว่า เนี่ยยังผมมาว้ายแจ๋วแจ๋วแหววแหววแหววสุดๆโลกไปเลย แซ่บ
สุดยอดสุดยอด
เมื่อโอ้ยผมเศร้าเมียก็ทำไม
เจ้าเมื่อยมันเจ้า
เจ้าไอ้บอกผมเศร้าบอกเทพยังไงฟังแต่ผมเจ้าหัวหน้าแค่ที่บอกผม เจ้าหัวหน้าโอ้ยผมทวนลงตู่เริ่มไปยังไม่เลย มันไปมันเอาผมมาอยู่ดิจะผูกขาเลยหน่อยไอ้ ก่อนเป้าไม่ติดเสียงผมเลย20%ผมค่ารองลาบบางคนนะครับเมียเขาติดผมก็ถามมึงเนี่ยแพ้ผู้จับของหมูตูรู้
โอ้ชื่อ
หัวหรอหมูกับหมูตูรู้
หมูตูรู้
เออแต่ซื้อผมตั้งเองแบบผมมันคนรอบรู้แล้วมันเป็นอัจฉริยะอัจฉริยะเยอะแยะคือเจ้าแล้ว อัจฉริยะสูงสุดอัจฉริยะเยอะแยะผมเลยตั้งชื่อหมู